สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขา พบกันเช่นเคยกับน้องราพี EP ที่ 104 นะคะพี่ๆขา104 ประจำเช้าวันจันทร์นะคะ 20 ตุลาคม 2568 ค่ะ เช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่อง พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยจ้ะ1ชุดนะคะพี่ๆขาเช้านี้ 28 รายการค่ะ เปิดรายการละ 200 บาททุกองค์นะคะ 2 องค์ 300 บาทจัดส่งฟรีค่ะ วันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้พี่ๆนะคะ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องราพีได้เลยนะคะ 099 ค่ะ 0841561092 5439610 ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ พี่ๆสามารถโทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องราพีได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องระพีกันด้วยนะคะ1วันมา2รอบรอบเช้ารอบเย็น รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป9โมงเช้ารอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป5โมงเย็นนะคะ รายการที่1เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดค่ะ หลังพระอาจารย์ทิมเป็นเหรียญลงยานะคะ เลี่ยมกรอบทองฝังเพชรด้วยค่ะ รายการที่2จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเป็นพิมพ์นิยมนะคะ รายการที่3ค่ะจะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ เลี่ยมขอบพลาสติกแบบนี้นะคะ เป็นเลี่ยมโบราณนะ ปิดคู่300 บาทได้เลยนะคะ4จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ขี่สิงห์ หลังยันค่ะของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ เนื้อหาเก่าๆเลยนะคะพี่ๆขารายการที่4นะ สมเด็จพิมพ์ขี่สิงห์ หลังยันหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ รายการที่5จะเป็นเหรียญรัชกาลที่5นะคะ ด้านหลังจะเป็นช้างสามเสียน เป็นเหรียญ1 บาทนะคะ สวย รายการที่ 6 ค่ะ เป็นเหรียญปก 8 รอบหลวงปู่ทิมค่ะกระไหลทองต่อโค้ดด้วยนะคะ ที่ระลึกอายุครบ 8 รอบค่ะ มีต่อโค้ดด้วย หลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ รายการที่ 7 เป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมค่ะ เป็นเนื้อตะกั่วนะ นี่หลังยันค่ะ หลังยันแบบนี้นะคะ สวยๆเลยปิดตาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะ รายการที่ 8 ค่ะ จะเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตวัดชัยโยอ่างทองนะคะนี่มาพร้อมกล่องนะคะ นี่เนื้อหาเก่าๆเลยนะคะพี่ๆขามีคาบแบบนี้นะพี่นะด้านหลังค่ะเก่าๆแบบนี้เปิดให้พี่ๆที่200 บาทเท่านั้นค่ะน้องระพีจัดโปรนะคะพี่ๆขาชอบปิดได้เลยนะพี่นะรายการที่ 9 ค่ะจะเป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือค่ะ เป็นเหรียญฉลุนะคะของหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ 2484 นะคะ หลังยันแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าสวยนะคะ รายการที่ 10 เป็นเหรียญหลวงพ่อผางเหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะ หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะคะ ปี 2512จ้ะพี่จ๋า23 พฤศจิกา 2512 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ รายการที่ 11 จะเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ องค์นี้จะมาพร้อมกล่องนะคะ สมเด็จหลวงพ่อแพรค่ะ หลังนะคะจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อแพรแพร 3,000 นะคะ แล้วก็มียันแบบนี้นะรายการที่ 12 จะเป็นสมเด็จเก่ามาพร้อมกรอบสแตนเลสค่ะ เนื้อหาเก่าๆเลยนะคะ สวย 13 เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะตอกโค้ดด้วย หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ รุ่นพิเศษปี 17 ค่ะ รายการที่ 14 เป็นพระปิดตาหลวงพ่อคูณค่ะ มีตอกโค้ดด้วยนะคะ นี่ตอกโค้ดตรงนี้ ปิดตายันยุ่งค่ะของหลวงพ่อคูณ แล้วก็มีโค้ดตรงนี้ด้วย หมายเลขโค้ดค่ะ เป็นปิดตายันยุ่งแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเกลียวเชือกแบบนี้นะนี่ ถักเชือกแบบนี้ รายการที่15ค่ะจะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะจัมโบ้ค่ะ มีเกศาฝังตะกรุดนะคะ ฝังตะกรุด2ดอกหลังยันค่ะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ มาพร้อมกรอบสแตนเลส เนื้อหาด้านในคราบกุเก่าๆแบบนี้นะคะมีเส้นเกศาด้วยนะ รายการที่16เป็นพระผงหลวงปู่โต๊ะค่ะ พระผงหลวงปู่โต๊ะ อนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะคะ มาพร้อมกรอบสแตนเลส รายการที่17ค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนค่ะ รุ่นแรกนะคะ เลี่ยมขอบพลาสติกแบบนี้ รายการที่18เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ2523นะคะ มาพร้อมกรอบสแตนเลส19ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยลงยา เป็นกระไหล่ทองนะคะ เหรียญหลวงพ่อรวยลงยาแล้วก็มีโค้ดคำว่ารวยด้านบน นี่ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นรวยสำเร็จค่ะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ20เป็นเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะ อุดผงด้านบนนะคะพิมพ์ขี่หนุมานแบบนี้เลย1องค์200บาท2องค์300บาท21ค่ะหลวงพ่อโสธรนะคะ ด้านหลังจะเป็น9ราชการ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะเลี่ยมโบราณแบบนี้นะ22เตารีดหลวงปู่ทวดค่ะ หลังเรียบนะคะ23เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะ หลังฉอชิง 24เป็นล็อกเก็ตค่ะ ของหลวงปู่เริ่มนะคะ กราบขอโทษขออภัยจ้ะพี่จ๋า ล็อกเก็ตหลวงปู่เริ่มรุ่นพูนสุข ขออภัยค่ะ เป็นหลวงพ่อพูนนะคะพี่ขา วัดไผ่ล้อมนะ นี่ล็อกเก็ตท่านค่ะ มาพร้อมกล่องเลยนะ เดี๋ยวน้องรพีให้ดูด้านใน สวยนะคะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อพูน วัดไผ่ล้อมนครปฐม สวยมาพร้อมกล่องนะคะ 25ค่ะ เป็นพระซุ้มเรือนแก้วค่ะ หลวงพ่อเต๋คงทองนะ หลังยันด้วยค่ะ เลี่ยมกรอบเงินฝัง เลี่ยมกรอบเงินฝังเพชร 26เหรียญพุทธซ้อนค่ะ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทิม ปี 09นะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ 27เป็นพระท่ากระดาน เนื้อชินนะคะ เนื้อหาเก่าๆเลย 28ค่ะ เหรียญหลวงพ่อหยอด น้องรพีให้ดูนะ ต่อโค้ดด้วยนะคะ 2 จุด เหรียญหลวงปู่หยอดวัดแก้วเจริญสรรเสริญ รุ่นปลอดโรคนะคะ โรงพยาบาลนภาลัยปี 2535นี่ มาแบบนี้เลย หนังสือรับรองเหรียญรุ่นปลอดโรคนี่ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ 0990841561 092-5439610 สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ